หนึ่งใครมีถุงยางอีกอันหนึ่งใครมีถุงยางอีกอันหนึ่งมีไหมมีไหมถุงยาง เฮ้ยพวกมึงมาเที่ยวกันเมื่อคืนมึงไม่ได้ป้องกันเลยเลยเหรอไอ้เหี้ยเอแตกนะมึง มีป่ะไอ้โก้ ไอ้โกโก้ ทุกคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักโกโก้ โกโก้เนี่ยดังในช่องทางเฟซบุ๊กเขาอยู่ในกลุ่มของ
ค่ะ
มึงจะอายทำเหี้ยอะไรล่ะชิบหายหรอ
ว้า
เออไอ้เหี้ยเฮ้ย
ดิฉันต้องปิดตาไหมคะเนี่ย
ไอ้โก้ ไปทำไมมึงอยู่กูก่อน
คุณพระคุณเจ้า
มึง กูอยากถามมึงมานานแล้วไอ้เหี้ยทำไมมึงมั่นขนาดนี้วะ
ตายแล้ว
ได้เลยครับ
อันนี้คือเด็กๆเห็นนะอาจจะอาจจะนอนไม่หลับนะคะน้องๆปิดตาสักครู่เดียวค่ะ
ไอ้ไอ้กูว่าไอ้กูมาระวังอ่ะเอาไอ้เอา
วันหลังมึงโกนมาด้วยดิอีหาท้าสูตรท้าสูตรท้าสูตร
โอ้โห เซ็กซี่มาก
มึงกล้าทำแบบโกโก้วะ ไอ้แว็กไอ้ไอ้แว็กมึงกล้าทำป่ะ
ยอมไหมพี่ ยอมเถอะ
สูตรสูตร
เอาเอาตอนไปกินกัน
ท้าสูตรท้าสูตร
โอเคค่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปหน่อย
ยืนตรงกลางเลยก็ได้
เฮ้ยคุณถ่าย